ช่วง 3-4 ขวบเรามาดูกันว่าเราทั้งหลายหรือตอนวัยเด็กเราเนี่ยเรามีปมอะไรได้บ้างนะคะ I will always be alone นะคะฉันจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไป เราจะมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหม มีความเชื่อแบบนี้บ้างไหมในจิตใต้สำนึกนะคะ ลองเช็คตัวเองนะคะ มันมีบางครั้งไหมที่เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าฉันจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไปนะคะ ลองเช็คตัวเองนะ มาดูข้อต่อไปนะคะ I can't trust others ฉันไม่สามารถเชื่อใจคนอื่นได้ ลองดูในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีความรู้สึกแบบนี้ไหมที่รู้สึกว่าไม่เชื่อใจคนอื่น หรือว่าเชื่อใจคนอื่นไม่ได้ หรือว่าเคยแบบเชื่อใจใครแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยทำให้เรา เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I'm not allowed to express my feelings ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของความเจ็บปวด ความเศร้าความเสียใจ ความต้องการอะไรบางอย่าง ในชีวิตอะนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงความรู้สึกนะคะ ข้อต่อไป I don't deserve to be happy ฉันไม่สมควรได้รับความสุขนะ รู้สึกว่าความสุขเป็นเรื่องที่หายากมากในชีวิต แล้วตัวเองเนี่ย เหมือนไม่ค่อยมีความสุข แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสุขนะ ลองสังเกตตัวเองว่ามีข้อนี้ไหมนะคะ People will laugh at me คนอื่นจะหัวเราะเยาะฉัน อาจจะแบบฉันเคยอาจจะทำอะไรผิด อาจจะทำอะไรไม่ดี อาจจะทำอะไรพลาดไปนิดหน่อย แล้วคนอื่นก็แบบหัวเราะเยาะนะคะ เราอาจจะยังมีกลัวล้มเหลวอยู่ในข้อนี้นะคะ ข้อต่อไป I am weak ฉันอ่อนแอนะ ใครมีข้อนี้บ้าง รู้สึกว่าตัวเองร้องไห้ทุกครั้งแล้วบอกตัวเองว่า ฉันอ่อนแอจังเลย ฉันรู้สึกอ่อนแอนะ ข้อต่อไปนะคะ I'm not capable of making my own decision ฉันไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้เป็นนะคะ พอจะทำอะไรก็จะต้องปรึกษาพ่อแม่ก่อน ปรึกษาคนรักก่อน ปรึกษาพี่น้องก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นปมวัยเด็กช่วงที่เป็น 3-4 ขวบนะคะ ใครเข้ามาเห็นวิดีโอชุดนี้เรารู้สึกว่า ตัวเองมีปมเรื่องนี้อยู่ ลองสำรวจตัวเองนะคะ ปมบางปมเนี่ยมันอาจจะยังมองไม่เห็นในครั้งแรกๆ มันจะต้องใช้เวลาบางคนนานมากนะกว่าจะเห็นปมตัวเองนะคะ แล้วหากใครสนใจ list นี้นะคะครูได้มี list นะคะ 120 ความกลัวหรือว่าความเชื่อเก่านะที่ตกค้างอยู่ในระบบจิตใต้สำนึก เราเช็คตัวเองดูนะ ว่ามีปมความเชื่ออะไรบ้างที่ตกค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกนะ แล้วยิ่งเราเอาออกไปได้มากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งมีความสุขขึ้นอิสระขึ้น แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยจากภายในขึ้นค่ะ